สวัสดีค่ะ เช้านี้กับข้าวบ่ายบักขามกวนค่ะพี่น้อง อยากสิบอกว่าบักขามกระปุกนี่เป็นปีแล้วเด้อค่ะ แม่กวนให้นะคะ แม่ห่อให้มาแต่บ้าน ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ได้กินเป็นปีกว่าแล้วค่ะเนี่ย ปีกว่าๆแล้วนะคะ บักขามกวนใส่กะทิใส่น้ำตาลค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง ข้าวก็ติดมือไปนำค่ะ <laughs> นี่แหละเนาะค่ะข้าวเหนียวของแท้ ช่วงนี้มีความสุขกับการกินค่ะ มีเพื่อนๆถามว่าขึ้นหลายกิโลหรือยัง หลายบ่หลายก็จนว่าได้เอากระเป๋ามาปิดพุงไว้นะคะพี่น้อง กินแซ่บกินนัวแห้งนะคะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆบ่ายบ่ายบักขามกวนนะคะ ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อค่ะ อืม ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ